ปลาส้ม แม่หนึ่งฤทัย
ไลออสหวานกรอบ
อร่อย ขายคนผัก
ใส่มัดคัด
ใส่มัดคัดโอ้ขอชิมหน่อย ยังไม่เคยชิมเลย ไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็ได้ เออ อันนี้พันธุ์อะไร
อะไร แดงไลออส
แดงไลออส
ลิ้นจี่ก็มีนะคะจะมีกลิ่นลิ้นจี่
อ๋อโอเค
กลิ่นลิ้นจี่จะมีอยู่ในกล่องนี้ค่ะ
อืม
ใส่มัด
อันนี้ใส่มัดค่ะ
มันของประเทศอะไรครับ
อันนี้ของออสเออไอ้นี่ของจีน
จีนเหรอ
ออสเตรเลีย
อ๋อ มันมีหลาย
ประเทศ
ไอ้ไซมัสกัสเนี่ยมันก็มีหลายประเทศ
ค่ะ
อืม แล้วแต่จะปลูกประเทศไหน หรือเปล่า
ญี่ปุ่นก็จะแพงหน่อย
อ๋อ
แพงกว่านี้อีก
อืม
แต่ที่ขายตามตลาดนัด100 กว่าบาท200 100 กว่าบาทนี่คืออีกเกรดหนึ่ง
อืม อืม
มันจะมีหลายเกรดด้วย
อ๋อโอเค
ไซมัสกัส
อืม
มีเม็ดแต่อันนี้มันจะหวานอย่างเดียว
อันนี้โลเท่าไหร่
ถ้าตัวนี้300ค่ะ
แล้วอันนี้
250
250
อันนี้200
อืมไล่ลงไป <laughs> องุ่นแม่มด อ๋อ นี่คือองุ่นแม่มด
ใช่ค่ะลูกยาว
แต่ร้านแม่หนึ่งฤทัยขาย อ๋อ โอเค <laughs> โอเค ค่ะไป
เดี๋ยวค่อย